ถ้างั้นแม่จะไปต่อแล้วนะ
ไปหายายหมีก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขอรีบเปิดคลิปด้วยความรวดเร็วนะ เพราะว่าแม่มีมีนัดจ้า วันนี้มีนัดอยู่ที่สุขาภิบาลห้านะคะ ก็คือมาเรียนทำซูชินั่นเอง ก็เป็นคลาสแบบเรียนส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงตามแม่หมีกันมาดีกว่าค่ะว่า ที่นี่เขาสอนเป็นยังไงมั่งโอเคค่ะ ตามมา
ความตั้งใจเริ่มแรกของแม่เนี่ยอยากจะเรียนทำซูชิเพราะว่าอยากจะมีความรู้การทำซูชิติดตัว เผื่อว่าตอนที่ไปอยู่กับคุณยายเนี่ยจะได้เอามาใช้หารายได้เสริมเนาะทุกคน ก็เริ่มมองหาข้อมูลจนมาเจอที่นี่นะคะ โรงเรียน Sushi Sensai ค่ะ สาเหตุที่เลือกที่นี่นะ สำหรับคลาสเรียนซูชิเบื้องต้นเนี่ยที่ Sushi Sensai เขาก็จะมีทั้งหมดอ่าสองรอบนะคะ แต่ว่าเขาจะสอนเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะทุกคน มีช่วงเช้ากับช่วงบ่ายเนาะ ใช้เวลาเรียน สาม ชั่วโมงค่ะ วันนี้แม่ก็ได้เรียนแบบเบสิกเริ่มต้นตั้งแต่การเตรียมข้าว การทำไข่หวาน การปั้น
อ๋อทุกคนตอนนี้ก็เรียน ปั้นซูชิเสร็จแล้วนะคะ เชฟให้พักเนาะ เดี๋ยวแม่จะมาอวดผลงานหน่อยดีกว่า ชันจาน อันนี้คือแซลมอน burn ไฟนะทำเองนะขอบอก <laughs> แล้วก็ จะมีนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันดีกว่าว่า เป็นยังไงบ้างนะ ขอเริ่มที่ นี่เลย นี่ น่ากินไหม จะเป็นวาซาบิสดแล้วก็โชยุที่เชฟ เคี่ยวเองนะคะ อืม อร่อย คือ พวกซูชิเนี่ยถ้าวัตถุดิบของมันสดอ่ะมันก็อร่อยแล้วก็ น้ำปรุงที่เชฟเขาสอนก็คือรสชาติกำลังดีเลยสำหรับสำหรับแม่นะ ไม่เปรี้ยวไปไม่หวานไป
แม่ก็มีภาพบรรยากาศอีกเล็กน้อยนะคะ ฝากกันจ้าทุกคน อันนี้ก็คือกำลังหั่นโลนะ เพื่อว่าจะเอาไปเบิร์นไฟแหละ นี่ ถ้าใครดูแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่จุใจแล้วก็แนะนำค่ะว่าหาเวลา
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เรียนเสร็จแล้วนะคะ ก็คือ วันนี้ได้อาหารกลับมาบ้านด้วย นี่ก็เป็นผลงานที่เราทำร่วมกับเชฟนะ เชฟก็สอนเรา นี่เราก็กลับมาทานได้ที่บ้านเลยได้ไข่หวานมาด้วยอีกสองอันแล้วก็ โชยุสูตรเคี่ยวเองแล้วก็วาซาบิสดๆนะคะ ก็อยากบอกว่าที่นี่เนี่ย แม่มีความรู้สึกว่าแม่ประทับใจนะ เพราะว่าเรียนสนุกไม่อึดอัดนะคะ แล้วก็โชคดีที่มันเป็นการเรียนตัวต่อตัวด้วย เราก็ไม่เกรงเนาะ คือเราอาจจะติดขัดบ้างทำช้าบ้างไม่อะไรบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดเรียนมีเพื่อนร่วมเรียนนะคะ ก็คงจะแบบเกรงใจเขาน่าดูนะ แต่ว่าเออ วันนี้ก็โอเคเราเรียนเดี่ยวนะ เราก็จะสบายๆ บรรยากาศการเรียนก็คือไม่เคร่งเครียดนะ มีความรู้สึกว่าการมาเรียน แบบกับเชฟเนี่ยมันดีกว่าที่ เราดูตาม YouTube หรืออะไร เพราะว่า <laughs> มีอะไรเราถามได้เลย มันมีแบบ action and reaction อย่างเงี้ย มีอะไรเราก็สามารถถามเชฟได้เลย เราเราก็จะเห็นทริคที่มันได้เห็นจริงๆอ่ะคือดีมากๆ แล้วคือมีความรู้สึกว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะหาแบบเออกิจกรรมทำ หรือว่าที่บ้านมีบ้านไหนเนี่ยเด็กๆชอบทานอาหารญี่ปุ่น หรือแม้แต่จะเรียนเพื่อไปเป็นอาชีพก็สามารถทำได้เลยนะ แม่บอกเลยว่านี่ดูดีมาก เรารู้สึกว่าฉันจะอาจจะกลายเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นได้ในอนาคต <laughs> เอาละค่ะสำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าชอบคลิปนี้จะกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แม่ด้วยจะดีใจมากนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย